เค เดี๋ยวเรามาพ่น high gloss กันดีกว่าเนาะเพื่อเพิ่มความเงาเพื่อเพิ่ม texture ของหนังให้มันสัมผัสให้มัน smooth ขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เก่งจะมาแนะนำวิธีการพ่นสีนะคะ ซึ่งเก่งเนี้ยเก่งใช้เป็นสี buff ไปแล้วนะคะ แล้วแต่เก่งคิดว่า สิ่งที่ขาดหายไปนะคะก็คือความเงานะคะ เพราะว่า เก่งเนี่ยใช้ตัว cleansing นะคะ มีทั้งขัดแล้วก็มีทั้ง cleansing เอาสีออกนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นลายไม้เนาะเก่งสาธิตวิธีการขัดไปครั้งที่แล้วทำให้ตัวผิวหนังแล้วก็ตัว texture ของหนังจริงๆเนี่ย มันหลุดออกไปเวลาเราทำสีเนี่ยมันก็เลยจะด้านนิดนึงนะคะ ทีเนี้ยพอเก่งมามองดูแล้วเก่งก็เลยโอเค เดี๋ยวเรามาพ่น high gloss กันดีกว่าเนาะ ตัวเนี้ยจะเป็น gloss ที่ว่าเพื่อเพิ่มความเงาเพื่อเพิ่ม texture ของหนังให้มันสัมผัสให้มัน smooth ขึ้นนะคะ ยังไงก่อนที่จะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มพ่นสีกันเลยนะคะ อันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสีดำเนาะเก่งจะพ่นแต่ gloss ก็ได้ แต่ทีเนี้ยเก่งมาเปลี่ยนใจที่ว่าจะ drop สีตัวเนื้อสีลงไปนิดนึงเนาะ เพื่อให้มันกลืนกันนะคะ สีเวลาเราผสมไม่ต้องผสมเยอะนะ ตัวกลอสกับตัวพื้นสีเนี่ยก็คือเก่งใส่ไปทีเดียวเลยเนาะ ไล่ลมดูก่อนนะคะ อันนี้มีแต่ลมนะ ลองเปลี่ยนปืนดีกว่าเนาะพ่นชิ้นรอบนอกก่อนนะคะ ใดช่วยได้อะนะ แต่ว่าเก่งอยากจะดูผลของมันก่อนเนาะ คือพ่นเพื่อเพิ่มความเงา นะ โอเคเนาะ อันนี้มันเป็นอุปกรณ์เหมือนกับว่าไว้เราใส่น้ำล้างพวกหัวแปรงพวกอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ ตัวเนี้ย มันเป็นกาที่ใส่สีเนาะ ก็คือต้องล้างทำความสะอาดอย่างดีนะคะ อันนี้จริงๆเก่งพ่นไป 2-3 รอบเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เพื่อไม่ให้มันตัวเนี้ยก็ล็อกสายมันไว้เนาะ เพราะสายเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆสปริง มันจะได้ไม่ดึง เอาตัวนี้ร่วงแตกนะคะ เพราะตัวนี้มันเป็นแก้วเนาะ โอเค ทีนี้เราก็จำลองให้มันเหมือนกับห้องอบสีเนาะ เพราะว่า กันฝุ่นนะคะ เพราะว่าวันนี้ลมค่อนข้างแรงเนาะ เราก็รอให้มันแห้ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเงาขึ้นไหมนะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการพ่นสีนะคะ จริงๆแล้วเก่งทำประมาณ 3 รอบเนาะ ให้เพื่อนๆมีกล่องแบบที่เก่งทำเนาะ เวลา พ่นสีหรือพ่นงานอะไรเนี่ย ลมมันไม่กระจายด้วย แล้วก็มันเหมือนกับ เป็นห้องอบสีไปในตัวนะคะ เพราะว่ามันจะกันฝุ่น เวลาพ่นนะเก่งจะไม่ได้พ่นในห้องที่เก่งใช้ทำสีการบัฟสีเนาะ เก่งจะพ่นในที่อากาศถ่ายเทนะคะ ก็คือ ใช้หน้ากากนะคะ แล้วก็ใช้ กล่องแบบนั้นนะคะ ไปหาขนาดที่ใบใหญ่หน่อยเนาะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีความเงาความชายขึ้นเยอะ แต่ขนาดเก่งกรองสีไปแล้วนะคะ มันก็ยังมีเป็นเม็ดๆเห็นไหมเอ่ย จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้สากมือมากมายเลย ทีนี้เดี๋ยวเก่งจะมาบอกวิธีการ ขัดเงาสีหลังจากที่สีมันเป็นเม็ดอยู่นะคะ จะขัดเงายังไงเพื่อที่จะให้เม็ดสีมันหลุดออกเนาะค่ะเก่งแนะนำให้ใช้เป็นผ้าขนหนูนะคะ อาจจะเป็นไมโครไฟเบอร์ที่มันมี texture นิดนึงนะคะ ก็ใช้กับตัว mink oil เหมือนเดิมนะคะ แต่ควรที่จะใช้กับผ้าที่มันเป็นขนเนาะ แล้วก็ป้ายออกมานะคะ แล้วก็ขัดเป็นวนๆเหมือนเดิมนะคะ มันจะช่วยสะกิดเอาเม็ดสีที่ตกอยู่ตามสีด้านบนนะคะ ที่มันไม่ได้กลบไปกับสีออกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการพ่นกลอสเนี่ยเราจะ ผสมตัวนี้ลงไปกับเนื้อสีเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เก่งผสมเนื้อสีลงไปในตัวกลอสนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ความเงามันโดดมากเกินไปนะคะ เพราะกระเป๋าแบบนี้มันไม่ได้ต้องการความเงาเหมือนพวกหนังแก้วนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือตัวเม็ดสี หลุดออกบ้างแล้วนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับการใช้ airbrush หรือการพ่นสีนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย